เราก็ไปลุ้นกันครับ เรา ดักกุ้งไว้นะครับ ดักกุ้ง ติดกุ้งให้ท่านผู้ชมได้ชมไหมหรือจะติดปลา ก็เดินไปใช้เวลาหน่อยครับต้องเดินไปครับ มาครับ เย็นแล้วครับ <coughs> แดงเข้าไอ้ดำออกไอ้ดำออกไอ้แดงเข้าครับ มันลุ้นครับ ปลากบมะพร้าวใหญ่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เยอะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โหเคี้ยวเลยครับ โอ้ย โอ้ย ปลากระดีครับท่านผู้ชม พอเลยครับ ทำหมกปลากระดีได้สบายเลยครับนี่ครับ โอ้ยพอเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม หมกปลาหมกปลา นี่ครับพอหมกเลยครับ หมกปลากระดีโอ้โหไม่พอเลยครับ ได้ครับ สำเร็จครับ กุ้งไปได้เล่นปลากระดีครับแล้วครับ สวัสดีครับยามเย็นๆกับกบมะพร้าวใหญ่ครับ สวัสดีครับกับกบมะพร้าวใหญ่ครับยามเย็นๆ